สวัสดีครับ คลิปนี้เอา คีมล็อกนะครับ มารีวิว ใช้ทาหน้าไม่ได้นะครับ คีมล็อก เครื่องมือนะครับผมเครื่องมือ ขนาด 10 นิ้วครับ ยี่ห้อตามนี้เลยครับผม ของราคา ไม่แรงมากครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดู เผื่อใครสนใจก็ ทักเข้ามาที่ช่องได้นะครับ 199 บาท เดี๋ยวค่าส่งก็เดี๋ยวคิดตามจริงนะครับผม เดี๋ยว แกะมารีวิวให้เพื่อนดู นี่นะครับผม งานแข็งแรงนะครับผม ตามยี่ห้อเขาเลยครับผม ไม่พูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะปรับ ออกมาให้ดูขนาด 10 นิ้วประมาณไหน นี่นะครับสุด ก็จะประมาณนี้ครับ แข็งแรงครับ ขนาด 10 นิ้ว นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับ 199 บาท สนใจก็ ทักเข้ามานะครับผม ขอบคุณครับ